ประวีณมัยบ่ายคล้อยครับ ผู้ประกาศข่าวช่อง สาม โดน คอลล์เซ็นเตอร์ หลอกดูดเงิน หนึ่ง ล้านบาท มีคนโทรศัพท์มาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินเพื่อมาอัปเดตสถานะที่ดิน จ่ายภาษีที่ดินรายปี ซึ่งมันเป็นช่วงนี้พอดีด้วย เพิ่งจ่ายไปด้วย อัปเดตสถานะ เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าต้องการพิกัดที่ดิน ดังนั้นขอให้มีการ add ไลน์พอ add ไลน์เข้าไป คุณผู้ชมครับ มันก็เป็นหน้าของนี่เลย นี่ กรมที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี Department of Land ปรากฏว่ามิจฉาชีพพยายามโทรเข้ามาแนะนำตัวก่อนนะ เป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินอย่างนู้นอย่างนี้ สะดวกรับสายไหมคะ พอรับสายจากมิจฉาชีพปุ๊บ ระบบเริ่ม install ข้อมูลในโทรศัพท์พี่ตาล โดยบอกว่านี่เป็นแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในการอัปเดตพิกัด ทีนี้คุณตาลจะต้องตั้งรหัส อันนี้เป็นจุดที่พี่ตาลบอกว่าพลาด ตั้งรหัส หก ตัว ไปตั้งซ้ำกับรหัสเข้าธนาคารแอปธนาคาร
อ๋อ
ไปตั้งซ้ำกัน พอตั้งรหัสอดหกกับกดรหัส หก ตัวปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็พูดกลับมาว่า เราเช็คในระบบแล้ว คุณประวีณมัยได้ภาษีที่ดินคืนนะคะ ต้องมีการสแกนใบหน้า สแกนใบหน้าไปอีก สี่ถึงห้า ครั้ง ตอนนั้นเริ่มกังวลใจละ เพราะทำอะไรกับมือถือไม่ได้ มันเข้าให้สแกนใบหน้าก็สแกน สแกน สแกน ถามกลับชื่อ ชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่ เอาไปเช็คในระบบ อ้าว เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อนามสกุลอยู่จริง ตัวตนอยู่ที่ภูเก็ต แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าทำอะไรกับโทรศัพท์ไม่ได้เลย ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียว พอระบบรีเซ็ตตัวเองแล้วกลับมาใช้งานได้ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าโฟลเดอร์ทุกอย่างกระจัดกระจาย เงินหายไปหนึ่งล้าน
แต่ว่าท้ายๆเนี่ยเราบอกว่างั้นเราไม่ทำแล้วเราต้องการยกเลิกเนี่ยมันไม่หลอกหรอกเพราะว่าแอปหน่วยงานราชการน่ะต้องมีการยืนยันแบบเป็นแบบ finger เอ้ยเป็นแบบสแกนใบหน้าอ่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบหลอกทั่วไปเนี่ยอย่างมากก็ส่งลิงก์แอบอ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ยังบอกเราแบบนี้เออตอนนั้นก็คือก็นั่นแหละไม่ทันแบบเฉลียวใจ